เราชาร์จแบตโทรศัพท์ในแต่ละวันในทุกคนมีโทรศัพท์กันอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่เราชาร์จแบตโทรศัพท์แต่ละวันที่ผ่านไปบางคนชาร์จสองรอบสามรอบแล้วแต่แล้วแต่การใช้งานก็ให้เรานึกควบคู่กันไปเลยว่าเราเนี่ยได้ได้ชาร์จแบตอีหม่านเราแล้วหรือยังในแต่ละวันในแต่ละครั้งที่ผ่านไปทุกครั้งที่เราชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยให้เรานึกไปเลยว่าแล้ววันนี้เนี่ยอีหม่านเราเนี่ยได้รับการชาร์จแบตแล้วหรือยังเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมันยังใช้การได้อยู่มันไม่เสียถูกไหมแต่มันมันหมดหรือมันใกล้หมดตัวแบตเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไม่ได้เสื่อมที่จะต้องเปลี่ยนแบตใหม่มุสลิมทุกคนก็มีอีหม่านอยู่นั่นแหละก็ยังเป็นมุสลิมอยู่ไงอีหม่านไม่ได้ถูกถอนรากถอนโคนไปไม่งั้นก็เป็นกาเฟรไปแล้วยังเป็นมุสลิมอยู่นั่นแหละยังใช้การได้อยู่แบตนะครับแต่ว่าอีหม่านระดับไหนอย่างไรปลอดภัยถึงขั้นไหนอย่างไรเหมือนกับผู้ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่ามีอีหม่านแม้กระทั่งเล็กแม้กระทั่งเพียงเมล็ดผักกาดเนี่ยมันเล็กมากๆเนี่ยถ้าตกนรกกี่ปียาวนานขนาดไหนก็แล้วแต่ก็สุดท้ายก็ได้เข้าสวรรค์ใช่ไหมล่ะว่าไอ้ยาตุบิลแล้วแต่เราก็ไม่ไม่ต้องการให้ไปอยู่ในสภาพนั้นเด็ดขาดอยู่แล้วนั่นน่ะอีหม่านเนี่ยแต่มันน้อยมากมากมากสุดๆแล้วทำบาปอย่างมากมายจนกระทั่งต้องไปตกนรกก่อนเนี่ยแต่ยังมีอีหม่านอยู่ไงอัลลอฮ์สุดท้ายอัลลอฮ์ก็ให้ได้เข้าสวรรค์ไงถูกไหมครับแต่เราก็ไม่ต้องการจะอยู่ในสภาพนั้นหรอกเพราะว่าถ้าตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดิ้นรนเพื่อสร้างบรรยากาศที่ทำให้เกิดอีหม่านบรรยากาศสร้างบรรยากาศที่ที่ทำเอื้อให้เกิดอีหม่านเพิ่มได้เนี่ยแต่เราไม่สามารถดิ้นรนเพื่อสร้างบรรยากาศได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยถ้าทำไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาสร้างบรรยากาศนี้ให้เกิดขึ้นได้เราต้องดิ้นรนเอาตัวเราไปหาบุคคลสถานที่บุคคลที่เขาสามารถสร้างสภาพบรรยากาศให้ที่ทำเอื้อให้อีหม่านเกิดขึ้นได้ช่วยเหลืออีหม่านหล่อเลี้ยงอีหม่านให้เติบโตขึ้นได้เหมือนต้นไม้ที่เราต้องรดน้ำมันอยู่นะครับโดยตลอดใส่ปุ๋ยโดยตลอดในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลามุสลิมเราในอีหม่านอ่อนอีหม่านตกกันเนี่ยนะคือมันไม่เหมือนยุคสมัยพันปีที่แล้วสมัยท่านนบีนะคือเวลาอีหม่านอ่อนอีหม่านตกในมุสลิมยุคเราเนี่ยมีอุดมการณ์ความคิดที่เป็นกูฟรที่เป็นเชื้อโรคร้ายเนี่ยที่ทำให้ตกศาสนาเนี่ยไม่รู้กี่เชื้อโรคกี่อย่างกี่แบบไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยตัวเราเองนี่ก็อยู่ในประเทศที่มีชิริกการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เต็มไปหมดแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปมีการไหว้วอนวิงวอนให้ความเป็นรูบูบิยะห์ความเป็นเจ้ากับสิ่งต่างๆเต็มไปหมดแล้วนะครับซึ่งต่างกับสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเป็นรูบูบิยะห์นี่ถูกมอบให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเป็นเจ้าในการครองโลกปกครองควบคุมบริหารจักรวาลทุกสรรพสิ่งให้เป็นให้ตายนะครับวะลาอินซาอันตะฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ลายะกูลุนัลลอฮ์ถ้าเจ้าถามพวกเขาใครสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินพวกเขาจะตอบอย่างแน่นอนเลยว่าอัลลอฮ์มั่นใจเลยอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างแต่ถ้าสมัยเราไปไปถามว่าใครสร้างชั้นฟ้าแผ่นดินเราคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไรล่ะธรรมชาติก็เรียบร้อยแล้วไปไหนตอนไหนเลยนั่นแหละรูบูบิยะไปโยนให้กับธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม โยนความเป็นรูบูบิยะห์ให้กับธรรมชาติซึ่งอะไรก็ไม่รู้ธรรมชาติหรือบางทีก็โยนให้กับวัตถุในรูปแบบต่างๆมาในรูปลักษณ์ต่างๆปั้นกันไปในรูปแบบต่างๆโยนความเป็นรูบูบิยะห์กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยความเป็นรูบูบิยะห์นี่อยู่กระจัดกระจายตามวัตถุต่างๆเป็นหมื่นนะเป็นพันเป็นหมื่นสิ่งเลยคิดดูนะแต่ความเป็นรูบูบิยะห์ในสมัยท่านนบีเนี่ยมอบกลับไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวคิดดูกับยุคเราเนี่ยความเป็นรูบูบิยะห์เนี่ยถูกมอบให้กับโอ้โหเต็มไปหมดคิดดูต่างกันขนาดไหนแล้วอ่ะต่างกันขนาดไหนแล้ว